สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง น้องจอมแสบจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เอ้า พ่อทักมามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เปิดดูข้อความดิ ลงมาหาพ่อหน่อย ลงไปทำไม ปกติไม่เคยพูดอย่างนี้นี่ มีอะไรพ่อ นี่มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะ ก็ใช่สิ พ่อมีข่าวร้ายจะมาบอก ข่าวร้ายอะไรอีกแล้ว หยอกเล่น ข่าวดี พ่อจะ ไป เที่ยว สักหนึ่งอาทิตย์ไปหาแม่ให้ลูกๆไง โอ๊ย พูดอย่างนี้ตลอด สรุปกลับมาได้แหละ ไม่ได้แม่ ได้แต่ของกินค่ะ เฮ้ย พ่อถามจริงเถอะ อยู่กันสองคนได้ไหมนั่นน่ะ ปกติจะมียายมาดูด้วยนี่ มาอยู่ด้วย อยู่สองคนก็ได้ ได้ค่ะพ่อ พ่อไม่อยู่นะ ฉันจะแกล้งนางให้หนักๆเลย เพราะว่าตอนที่ พ่ออยู่มันแกล้งฉัน ฉันทำอะไรมันไม่ได้ไง เออ ถึงเวลา ฉันเอาคืนมันแน่ ได้เวลาเอาคืน ไม่เป็นไรพ่ออยู่กันสองคนได้ ไม่เป็นไร พ่อไปเลยรีบๆไป รีบๆไปเลยนะคะ หนออยากให้พ่อไปเพราะอยากแกล้งฉันละสิ แกแกล้งฉันไม่ได้หรอก ฉันไหวตัวทันอยาก ห้ามตีกันเข้าใจไหมห้ามแกล้งกันโอเค โอเค โอเค งั้นพ่อไปก่อนนะ โอเค พ่อเดินทางดีๆล่ะโอเค มีคนมารับพ่อ จ้า รออยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ รถก็มารับแล้ว นี่ยายไข่มุก มีอะไร เรียกทำไม มันนี่เลย ไปไหนอะไม่อยากไป จะกลับเข้าห้องแล้ว อย่ามาลากหนูอย่างนี้นะไม่ชอบ อ้าว พี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันแต่ตัวเวลาน้องมาแกล้งพี่อะปล่อยหนู โอ๊ยทำไมแรงมันเยอะขนาดนี้เนี่ยช่วยแต่หมูลาก เอ้า นิสัยไม่ดีหนีเล่า มานี่เลย ไม่ให้แกไปหรอก อะไรอ่ะ พรุ่งนี้หนูจะไปหายาย ให้ยายมาเฝ้า ให้ยายมาอยู่ด้วย ไม่ต้อง ไม่งั้นหนูฟ้องยายแน่ ว่าพี่ทำอะไรหนู ได้ทำอะไรยัง ก็ยังไม่เห็นได้ทำอะไรเลย งั้น ถ้าแกไม่อยากให้ฉันแกล้งแกล่ะก็ แกต้องอยู่รับใช้ฉัน ฉันสั่งอะไรแกต้องทำตามฉันหมดนะ โอเคไหม ขอคิดดูก่อนก็แล้วกัน ไม่คิดตอบตอนนี้เลย ก็ได้ ยอมเป็นก็ได้ โอเค งั้นไปซื้อมาม่าที่มินิมาร์ทให้หน่อยนะ เป็นมาม่าเผ็ดล่ะ ขอแบบแห้ง แล้วก็ต้มมาให้ด้วยโอเคไหม เค นี่ได้แผนแล้วแฮะ หาอะไรใส่ลงไปมาม่าเผ็ดดีกว่า เอ้ย ยาแก้ท้องเสีย ใช่ ใส่ลงไป ให้มันไม่ต้องแบบให้มันไม่ต้องได้นอนมันหรอก ให้มันนอนหรอก ให้มันขี้ทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ ชอบใช้ฉันดีนัก มาม่าเผ็ด ก็ขอเป็นเผ็ดคูณ3ไปเลยแล้วกัน พี่คะมียาแก้ท้องเสียไหมคะ อ๋อมีจ้ะ เอา1 ขวดค่ะ ทั้งหมด 110 บาท นี่ค่ะ แล้วกาดน้ำมาซื้อใหม่นะจ๊ะน้อง <laughs> กลับบ้านดีกว่า อุ๊ย ลืมไป หิวนั่นแฮะ สปาเกตตี้ แต่ก็ไม่ได้ซื้อมา ลืม ช่างมันเถอะ ต้ม ให้ฉันต้มให้ แกคิดเดียวเหรอที่จะให้ฉันต้มให้นะ <laughs> ไม่คิดเลยเหรอว่าฉันจะแกล้งแกนะ แล้วก็ใส่ยาแก้ท้องเสียไป1 ฝาแล้วกันโอ้ยตลดตลด ที่หายแล้ว แล้วคน มาม่าเสร็จแล้วนะ ลงมากินได้เลย โอเค โอเค ฉันกำลังลงไป ฉันจะดูว่าแผนฉันจะสำเร็จไหมนะ กลิ่นมาม่าหอมโชยขึ้นมาบนนี้เลยแฮะ โอ้ยหอมจัง กินแล้วนะ โอ๊ยทำไมมาม่าอร่อยขนาดนี้เนี่ย ทีหลังฉันให้แกต้มให้กินดีกว่า แน่นอนหนูต้มมาม่าเป็นนี่ไม่เหมือนพี่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง อ้าวพูดงี้หมายความว่าไง แค่บอกว่าพี่ทำอะไรไม่เป็นซะหน่อย ช่างเถอะ อนุโลมให้ ฉันจะไม่คิดอะไรกับแกก็แล้วกัน เพราะว่าแกอะทำมาม่าอร่อย ให้หนูทำอีกไหมล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ขอบใจมากนะ อร่อยมากเลยอะ อุ๊ยปวดขี้มากินเสร็จแล้วปวดขี้อย่างนี้เนี่ย ห้องน้ำอยู่บนบ้านด้วยปุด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 อุ๊ยขี้จะแตกอยู่แล้วเนี่ย โอ๊ยปวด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 นี่ไง เฮ้ยนั่งสินั่งนั่งฮ่าเวย โอ๊ยสบายท้องจัง ไม่กินแล้วขี้อย่างนี้เนี่ย เสร็จแล้ว โล่งมากเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมพี่กินมาม่าแกแล้ว พี่ถึงขี้เลยอ่ะปกติพี่จะกินมาม่าแล้วแบบ นานๆจะขี้ที หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่ใช่ว่าพี่แพ้อะไรในนั้นหรอ เออว่า แกรู้ไหมว่าฉันแพ้อะไรไม่รู้อุ๊ยปวดอีกแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ๊ยขึ้นไปขึ้นไปเบละเบละ เฮ้ยพี่มาขี้แตกเลยตรงนี้ <laughs> เฮ้ยพี่ขี้แตก <laughs> ถ่ายรูปให้พ่อดูดีกว่าแชะเฮ้ยนี่แกใส่อะไรให้ฉันกินเนี่ย ยาแก้ท้องเสียน่ะ ไม่ใช่สิ ยาระบาย ใช่มันคือยาระบาย ระบายขี้ออกมาไง บอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับหนู <laughs> หนูรู้แผนพี่จนแล้วหน่อยไอ้น้องตัวแสบมันนี่เลยนะมาให้ฉันตีก้นซะดีๆ <laughs> วิ่งไล่จับก็วิ่ง ช้าช้า วิ่งให้ทันหนูก็แล้วกันเถอะ นี่มันนี่เลยนะฉันจะตีก้นแกให้ลายเลยคอยดูอุ๊ยปวดขี้ <laughs> เห็นไหมบอกแล้วเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแน่จริงก็จับให้ทันสิ